โอ้สีสันแบบกลิ่นนี่แบบหืม ข้าวร้อนๆสักจานนะ <laughs> หรือน้ำเก๊กฮวยเย็นๆสักขวดนะแจ๋วไว้นะ
ไม่ต้องพูดถึงไม่น่าจะพอ
ไม่น่าจะพอ กลับไม่พอใช่ไหมฮะ
น้ำเก๊กฮวยไม่พอพี่
น้ำเก๊กฮวยไม่พอ นี่ครับอืม
ได้แล้วพี่ได้แล้วดูใกล้ๆเริ่มแห้งแล้ว
ความน่าทานนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ใบยี่หร่าเราหอมมากเลย
ผมถ่ายไปนี่หิวข้าวไปเลยนะ
เมนูปลากระเบนนี่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะเราต้องใส่ใบยี่หร่า
ต้องใส่ใบยี่หร่าใช่ไหมครับ
ถ้าใบอย่างอื่นไม่เข้า
โอ้ครับ
ผมเคยใช้ใบโหระพาใบอะไรเงี้ยไม่เข้า
ไม่เข้าอ่า
แต่แล้วแต่คนชอบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าใบยี่หร่านี่ กับเมนูปลากระเบนนี่เข้าสุดแล้ว
เข้ากันใช่ไหมอ๋อครับ
มันจะอร่อยลงตัวเลย
ครับ
อ่าเสร็จแล้วพี่ ผัดเผ็ดปลากระเบนร้านเจ้อ้อน
เรียบร้อยครับ นี่
ปิดแก๊สเสิร์ฟไปเลยครับ
ครับผมนี่เมนูใหม่นะครับใครสนใจมาได้นะครับ เสาร์อาทิตย์เชฟเบสบอกว่าจะจัดสักหนึ่งวันนั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจนะแล้วแต่ดวงใช่ไหมครับ
แล้วแต่ครับ
อ่าครับผม
แล้วแต่จังหวะได้มา
แล้วแต่จังหวะนะครับ
อ่า
ฝากไว้ด้วยครับร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับ by เชฟเบสสุดหล่อนะครับ
ครับผม ครับ
ผัดเผ็ดปลากระเบนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ว้าวดูครับอืม โอเคขอบคุณครับ